สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้ำฝนนะคะ วันนี้น้ำฝนจะพามารีวิวกับรถตอนเดียวค่ะ ติดคอกเสมอหัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกรถผ่านโชว์รูมจะได้อะไรบ้างนะคะ คันนี้ลูกค้า request มานะคะ ว่าอยากได้คอกเสมอหัวเก๋ง เราก็จัดให้ตามลูกค้าที่ต้องการเลยค่ะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสเปครถจะมีอะไรบ้าง ตามมากันเลย สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรีโวตอนเดียวเครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ ติดคอกเสมอหัวเก๋ง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อก่อนเลยนะคะ สำหรับล้อคันนี้จะเป็นของยี่ห้อโยโกฮาม่าค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันดีกว่า คันนี้ลูกค้ารับรถเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะนำกลับบ้านก็เลยขอมายืมถ่ายรีวิวแป๊บหนึ่งค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ไฟฟ้าค่ะ เป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งคันค่ะ กระจก กระจกตรงนี้ก็คือติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ รอ รอเจ็ดวันถึงจะเลื่อนกระจกลงได้ ส่วนกุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ สามารถพับเก็บได้ ชักเข้าชักออกได้ นี่ กุญแจจะมีทั้งหมดสามดอกนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของรีโวจะเป็นกุญแจ แบบรีโมทสองดอก แล้วก็กุญแจแบบไขหนึ่งดอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์ค่ะ เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ แล้วก็อันนี้แถมกล้องด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ไฟสูงไฟต่ำนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์อ่า เกียร์ธรรมดาก็จะมี อยู่มีสามแบบนะคะ ก็คือมีแบบ อันแรกก็จะเป็นคลัตช์นะคะ แล้วก็ เบรกแล้วก็เร่งนะคะ ต่อขออนุญาตเสียบกลับไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาพามาดูกับด้านหลังกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอกติดเสมอหัวเก๋งนะคะ อันนี้ทางร้านเขาทำสีมาให้ด้วย เพื่อเพิ่มความสวยงาม อ่า เพิ่มความสวยงาม ตรงนี้มีแบบ ที่กว้างขวางมากเลยค่ะ <laughs> เหมาะสำหรับบรรทุกนะคะ ใช้งานสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลย ดูสิคะที่กว้างมาก ที่กว้างมากเลย คันนี้ไม่ได้เสริมช่วงล่างนะคะ เนื่องจากลูกค้าไม่ได้บรรทุกหนักมากนะคะ ก็จะบรรทุกได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ รวมน้ำหนักคนนะคะ ก็คือน้ำหนักทุกอย่างบนรถจะบรรทุกได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ตัน เพราะว่าช่วงล่างเป็นช่วงล่างของเดิมๆของ รีโว อ่า นี่นะคะ ช่วงล่างเดิม ก็เดี๋ยวจบกันไปเท่านี้ค่ะกับการรีวิว แล้วส่วนคันหน้าน้ำฝนจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ